ตกคักตกแน่
โอ้มันสุกแล้วตัวนี้
เออเฮ็ดไหว้น่ะเขาบอก
เขาเห็ดน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เคยเห็นบ่
บ่เคย เฮ็ดให้กินเลยเด้อ
ดกคักว่ะ จะเอาหมดต้นเลยเงือด
อันจะเฮ็ดไว้ก็เอาอยู่เนาะ ปวดแขนบ่เศร้าแล้วเป็นหยัง
มะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อ ดกคัก สุกแล้ว นี่ลูกสุก แดงดีเนาะ
อืม
อยู่บ้านอยู่พุ่นแดงบ่ทันบ่ยีแวงกินหมดแล้ว
โอ้จะได้ก็กินบ่ทันคือกันล่ะ
โอ้ยลูกไงเขาวะ
ถ้าเบิ่งข้องแปดเด้อ
ผู้ใดเอาไปปลูก
อ๋อเพิ่นก็ไปปลูกอ้อมอยู่นั่นเดี๋ยวบ่เห็นตีค่ามันเป็น ที่เดียว ปลูกอ้อมที่เพิ่น
งามคักอ่ะ
ปะปะ
ก็ต้นน้อยๆเนาะ
พอละ
ต้นน้อยๆเนาะหน้าบ้านก็ได้
อืม จักปีนี่สม จักปีจะปลูก
ปลูกพ่อๆกันก็ข่อยมั้ง
2 ปีบ่
งามคัก
ฮะ ย่าบ่ปลูกไฮไลท์อ่ะ แล้วมาปลูกถิ่มไว้อยู่ แมน เออ
ตัดนะคะ มันค่ะ ตัดหน่วยงามๆแน่หน่วยงามๆมันก็หลายอยู่เงิด
ใช่เหรอ
อันดิบๆอัน บ่ทันได้สุกอ่ะฮะ โอ้ <laughs>